สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนแรง แล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่หลายคนคิดนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ เรื่องโครงการสร้างกำแพงกับหลุมหลบภัยนี่เอง ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากรายงานที่ลงพื้นที่จริงเลยนะคะ ไปพูดคุยกับผู้คนจริง ๆ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้าน เราจะมาค่อยๆ คลี่ดูกันทีละประเด็นเลยค่ะ ว่าโครงการนี้หน้าตาเป็นยังไง มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบ้าง
ครับ ประเด็นนี้มีความน่าสนใจในหลายมิติเลย ตั้งแต่เรื่องความมั่นคงของประเทศ ไปจนถึงผลกระทบต่อชีวิตคนธรรมดาธรรมดา แล้วก็ยังมีเรื่องข้อตกลงระหว่างประเทศที่ละเอียดอ่อนมากๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ของโครงการก่อนเลยนะคะ เห็นว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ ไปตรวจโครงการก่อสร้างหลุมหลบภัยแล้วก็รั้วกำแพงชายแดนนี่แหละครับ ภายใต้กองทุนหทัยทิพย์
ซึ่งที่น่าสนใจมากคือสิ่งที่เขาสร้างกันมันไม่ใช่แค่รั้วอย่างเดียวนะคะ แต่มีหลุมหลบภัยด้วย
ครับผม อันเนี้ยสำคัญมากเลยคือการสร้างหลุมหลบภัยเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ประชาชนเป็นอันดับแรก
แล้วหลุมที่ว่านี่มีกี่แบบคะ
หลักๆก็จะมี 2 แบบครับ แบบแรกคือหลุมหลบภัยขนาดใหญ่ อันนี้จะรองรับคนได้ประมาณ 40 คน มีแผนจะสร้างทั้งหมด 10 แห่งครับ
10 แห่ง แล้วอีกแบบล่ะคะ
อีกแบบนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่ เขาเรียกว่าหลุมบุคคลคู่ครับ
หลุมบุคคลคู่ ฟังดู คือมันเป็นยังไงเหรอคะ
มันคือหลุมที่ลึกพอให้ทหารสองนายลงไปยืนหลบได้ครับ แล้วก็สามารถโผล่ขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ได้
อ๋อ นึกภาพตามออกเลยค่ะ คงจะอึดอัดน่าดู แต่ในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ ก็คงจำเป็นมาก
จำเป็นมากครับ แล้วหลุมแบบนี้มีแผนจะสร้างถึง 328 แห่งเลยทีเดียว
โห 300 กว่าแห่งเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับพระดำรัสของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ที่ทรงย้ำมาตลอดเลยว่า เรื่องบังเกอร์กับหลุมบุคคลเนี่ยเป็นความจำเป็นเร่งด่วนครับ
ทีนี้มาดูที่ตัวกำแพงกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่กำแพงธรรมดาธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ มีการออกแบบมาอย่างดีเลย ความสูงนี่ 3 เมตรครึ่ง
3 เมตรครึ่ง
ครับ แล้วโครงสร้างคือ ครึ่งล่างจะเป็นคอนกรีตสำเร็จรูป ส่วนครึ่งบนเป็นตะแกรงเหล็กชุบซิงค์ครับ เขาบอกว่าทนทานกันสนิมได้ถึง 80 ปี
โอ้โห 80 ปีเลยเหรอคะ
แล้วด้านบนสุดยังมีลวดหนามอีกชั้นด้วย
ใช่ครับ เป็นลวดหนามหีบเพลงเสริมเข้าไปอีก
คือตั้งใจสร้างให้มันอยู่กันไปยาวๆเลย แต่ประเด็นที่หลายคนน่าจะอยากรู้ คือเรื่องค่าใช้จ่ายนี่แหละครับ
ครับ ในรายงานเขาแจกแจงมาชัดเจนเลยนะ ค่าสร้างรั้วอย่างเดียวนะครับ กิโลเมตรละประมาณ 7,360,000 บาท
7 ล้านกว่าบาท
ยังไม่หมดครับ มีค่าสร้างถนนตรวจการขนานไปกับรั้วอีก
อ๋อ ถนนลูกรังกว้าง 5 เมตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นอีกกิโลเมตรละ1,300,000 บาท
แปลว่ารวมๆแล้วทั้งรั้วทั้งถนนจะมีค่าใช้จ่ายต่อ 1 กิโลเมตรอยู่ที่ประมาณ 8,660,000 บาท
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ กิโลเมตรละเกือบ 9 ล้าน ตัวเลขสูงมากเลยนะคะก็ดูเหมือนว่าโครงการนี้ก็เจออุปสรรคสำคัญอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ อุปสรรคใหญ่เลยก็คือเรื่องสภาพอากาศ
ฝนตกหนักเหรอคะ
หนักต่อเนื่องเลยครับทำให้พื้นที่ก่อสร้างแฉะเป็นดินเลนไปหมด
แล้วพวกเครื่องจักรใหญ่ ๆ ก็เข้าไปทำงานไม่ได้
ถูกต้องครับ ตอนนี้แนวชายแดนก็เลยยังเป็นได้แค่รั้วลวดหนามชั่วคราวอยู่
แล้วนอกจากอุปสรรคเรื่องดินฟ้าอากาศมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อันนี้น่ากังวลกว่า คือมีรายงานว่าระหว่างที่ทีมข่าวลงพื้นที่เนี่ย ก็พบว่ามีบุคคลจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แอบมาสอดแนมอยู่เรื่อย
จริงเหรอคะ มาทำอะไรคะ
ๆ ก็มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรทำนองนี้ครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนมากขึ้นไปอีก
อืม ฟังดูแล้วสถานการณ์ก็ตึงเครียดอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลย
ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่มุมมองจากฝั่งเจ้าหน้าที่นะคะ เรามีอีกเสียงที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือเสียงจากชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ครับ อันนี้น่าสนใจมาก
ทีมข่าวได้ไปคุยกับชาวบ้านมา เขาบอกว่าการสร้างรั้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ เขาสนับสนุน แต่เขามีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจมากค่ะ
เขาเสนอว่ายังไงครับ
เขาไม่อยากได้รั้วทึบค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เขาเสนอว่าอยากให้ทำเป็นรั้วโปร่ง เหตุผลของเขาก็คือ จะได้ยังสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของฝั่งตรงข้างได้บ้าง
อืม
เขาบอกว่าถ้าเป็นรั้วทึบไปเลย มันก็เหมือนต่างคนต่างอยู่ไม่เห็นอะไรกันเลย แต่ถ้าเป็นแบบโปร่งยังพอจะสอดส่องดูแลความปลอดภัยของตัวเองได้
เป็นมุมมองของคนที่อยู่ในพื้นที่จริง ๆ เลยนะครับ น่าสนใจมาก เพราะมันชี้ให้เห็นว่าความมั่นคงในสายตาของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การปิดกั้นอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวด้วย
ใช่เลยค่ะ และประเด็นนี้มันก็นำเราไปสู่เรื่องที่ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่านั้นอีก
ครับ
เรื่องการพูดคุยเรื่องการยกเลิก MOU 43 แล้วก็ MOU 44 เรื่องนี้ดูจะละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ มีข่าวว่ามีการประชุมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่บรรยากาศดูจะจริงจังมาก ถึงขนาดที่หลังประชุมเสร็จผู้ใหญ่หลายท่านก็เลี่ยงที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อเลย
ใช่ครับ แม้แต่นายกรัฐมนตรีก็ยังยกเลิกการให้สัมภาษณ์ในวันนั้นเลย
การที่ทุกคนพร้อมใจกันไม่พูดแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เหมือนมีอะไรที่พูดออกสื่อไม่ได้อยู่หรือเปล่า
มันบ่งชี้ถึงความเปราะบางของประเด็นนี้เลยครับ การพูดอะไรออกไปอาจจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ทันที
แล้วตัว MOU 2 ฉบับนี้มันคืออะไรกันแน่คะทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายได้อธิบายไว้ชัดเจนครับว่า แม้จะชื่อว่าบันทึกความเข้าใจ ซึ่งฟังดูเหมือนจะไม่เป็นทางการ แต่จริง ๆ แล้วมันมีสถานะเทียบเท่าสนธิสัญญาเลยนะครับ
โห เทียบเท่าสนธิสัญญาเลยเหรอคะ
ครับ ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเลย มันคือกรอบที่ทั้งสองฝ่ายใช้ในการเจรจาเพื่อสำรวจและก็จัดทำหลักเขตแดนให้มันชัดเจน
แล้วประเด็นสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้ครับใน MOU ไม่ได้เขียนวิธีการยกเลิกเอาไว้
อ้าว หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะยกเลิก จะต้องได้รับการตอบสนองหรือเห็นชอบจากอีกฝ่ายด้วย
อ๋อ คือจะยกเลิกฝ่ายเดียวเลยไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ครับถูกต้องครับ ไม่สามารถยกเลิกฝ่ายเดียวได้
แล้วถ้าสมมติว่ามันถูกยกเลิกขึ้นมาจริง ๆ ผลเสียที่เขาพูดถึงกันคืออะไรคะ
ผลเสียที่ร้ายแรงที่สุดคือ ทุกสิ่งที่ทำร่วมกันมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เพื่อปักปันเขตแดนให้ชัดเจน จะกลายเป็นศูนย์ทันทีครับ
เดี๋ยว 20 ปีที่ผ่านมาจะกลายเป็นศูนย์เลยเหรอคะ
ครับ เหมือนล้มกระดานเกมที่เล่นมา 20 ปี แล้วต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งกันใหม่หมด
หมายความว่าความขัดแย้งที่เคยเจรจาจบไปแล้ว หลักเขตที่เคยตกลงกันได้แล้ว อาจจะถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นใหม่ทั้งหมดเหรอคะ
ใช่ครับ ตามข้อมูลที่ท่านอธิบดีให้ไว้คือแบบนั้นเลย ความขัดแย้งที่เคยเจรจากันไปแล้ว อาจจะปะทุขึ้นมาอีกครั้ง หลักเขตที่เคยตกลงกันได้แล้ว ก็อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับอีกต่อไป ซึ่งมันจะสร้างความไม่แน่นอนและความขัดแย้งขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วความตึงเครียดตามแนวชายแดนนี้ มันไม่ได้ส่งผลแค่ในฝั่งไทยแน่
ไม่เลยครับ มันส่งผลกระทบโดยตรงกับคนไทยที่ไปทำงานหรือใช้ชีวิตอยู่ในฝั่งกัมพูชาด้วย
ๆ ใช่ค่ะ เรามีเรื่องราวของคนไทยคนหนึ่งชื่อพี่เอ ที่ไปทำงานขายปุ๋ยอย่างถูกกฎหมายในฝั่งกัมพูชามานานหลายปี
ครับ จนมีครอบครัวมีลูกอยู่ที่นั่นเลย
พี่เอเล่าว่าพอเกิดเหตุปะทะแล้วมีการปิดชายแดนชีวิตของคนไทยที่นั่นก็ลำบากขึ้นทันทีเลยค่ะ จากที่เคยได้รับการต้อนรับอย่างดี ตอนนี้กลับถูกจับตามอง
บรรยากาศเปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะ บางคนถึงขั้นโดนหมายหัวเลย จนรู้สึกว่าชีวิตไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่การตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของเขา
สุดท้ายพี่เอ๋เลยตัดสินใจทิ้งทุกอย่างค่ะ
ทิ้งทุกอย่างนี่คือ
ทั้งภรรยาและลูกเลยค่ะ เพื่อหนีกลับมายังฝั่งไทย
โห แล้วกลับมายังไงครับ
ต้องลักลอบข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติเข้ามา แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุม โดนปรับไป 1,600 บาทก่อนจะถูกปล่อยตัวกลับบ้านเกิดที่นครสวรรค์
เรื่องราวของพี่เอ๋เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะครับว่าความขัดแย้งในระดับนโยบาย หรือเรื่องเขตแดนเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงแล้วก็รุนแรงต่อชีวิตของคนธรรมดาธรรมดา
ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของแผนที่หรือกำแพงเลย แต่มันคือเรื่องของมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อมีชีวิตจิตใจจริงๆ
ครับ
สรุปแล้วนะคะ โครงการสร้างกำแพงและหลุมหลบภัยที่ชายแดน ก็กำลังเดินหน้าไป พร้อมๆ กับอุปสรรคทั้งจากธรรมชาติและการเมือง
ใช่ครับ ในขณะเดียวกันก็มีการถกเถียงในประเด็นใหญ่เรื่องการยกเลิก MOU ที่อาจจะส่งผลกระทบย้อนหลังไปถึง 20 ปี
ทั้งเรื่องการสร้างกำแพงทางกายภาพ การถกเถียงเรื่องข้อตกลงทางการเมือง แล้วก็เรื่องราวชีวิตของผู้คนที่ได้รับผลกระทบ ล้วนเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเลยนะคะ
ครับ การตัดสินใจในห้องประชุมส่งผลโดยตรงต่อครอบครัวที่อาศัยอยู่ริมชายแดนเลย
สุดท้ายนี้ดิฉันอยากทิ้งท้ายด้วยมุมมองของชาวบ้านที่น่าสนใจมากๆนะคะ ที่เขาบอกว่าอยากได้รั้วโปร่ง ไม่ใช่รั้วทึบ
ครับ
มันทำให้เกิดคำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อว่า ในเรื่องความมั่นคงนั้น ระหว่างการมองไม่เห็นศัตรูเลย กับการยังมองเห็นความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายอยู่
แบบไหนกันแน่ ที่จะสร้างความรู้สึกปลอดภัยที่แท้จริงให้กับผู้คนในพื้นที่ได้มากกว่ากัน
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ